ให้ตัวข่อยบ่ลงทุนหลายค่ะข่อยลงแค่ใบละห้าร้อยกันเจ้าเจ้าโดนหนักเลย
จะลงโดนนะให้มัน จะลงมันเต็มมากกระโดด
โอ้ยก็สิจมโอยโอยอีกแล้วหั่น
ฉัน
ขนาดนี้ยังจมว่าเจ้าของเขย่าไม่ไปอยู่
เออ ได้บางละแสนละแสนเจ้าก็สิว่าบ่มีเงินมาให้แล้วเด้อก็สิว่า
เดี๋ยวบ่ไปใส่
<laughs> เอฟ ซี ก็สิบ่ให้ไว้อีกล่ะ ว่าข่อยเฮ็ดเจ้หลาย
ส้มเจ้าบ่ได้รับบ่ได้นอนปลุกอยู่แต่เช้า อยากมาเอาเงินข่อยเอาไปโดด
มีสี่อีกเลยนี่ เอาวะนี่ แหมเพิ่นเงียบเอาเด้อข่อย แต่อันนี้บ่หากับซี่วะให้ดู ไปซ้ำนี่แหละบ่หากับซี่ ฟังเด้อเจ๊
ป้า มันให้ยืมเงินมึงแน่นี่ห้าแสน
ผู้ใดเนี่ยให้ยืมเงินคือ
เลย
ดีแท้
มันหลอกมันหลอก
ไปไปไป
คุณได้ยืมเงินฟรีห้าหมื่นบาท <laughs> ไม่มีดอกจำไหมเนี่ย
ฟังทางนี้
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า ต้นยาวสามสี่ห้าถ้าเหลือจากสามสี่ห้าอยู่สี่ต่ำนะ
อืม
เข้าใจบ่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ก็บ่จะจุ่มนี่แหละต่างแต่เต็งต่ำเท่านั้น
เออ เหลือสามสี่ห้าไปอยู่สี่ต่ำ
อืม เอา เปิดดู เสียเลยติ
สี่ก้อนหมูเปิดขึ้นมา
น่ะ
ห้าสองเต็งห้า
ห้าสามสอง
บ่ถือกันนี่
ห้าสามสองฮะดิ
โอ้นี่นี่นี่
สอง
อะไร
สองสองสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบลงสองหมื่นมาเอาไป
ที่สี่อยู่นี่ตีเบิดปี สองหมื่นบ่เอาไปได้ตัว ติงหา
ห้า
หาไม่มีสี่ ห้าไม่มีสาม ห้าสองไม่เอาเหรอ
หกใบ
เอาเอาข่อยเอาแต่โซนข้างล่าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไฮโลข่อยบ่มักต่ำ
เจ็ดแปดเก้า สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไป ไม่เยอะควรเลย
สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสามหมื่นหนึ่งสองสาม
ต้องมีวันของเรามั่งแล้ว
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ นี่ ตาเนี่ย
โว้
เรียบร้อยเจ้า
ที่สองตัวมายังงาม
เจ้าว่าเปิดเรียบร้อยเลย
จะใส่ยัง
ติงซีตัวซีเอลซีต่ำมาแล้ว
เยา ขายเยาเทียละสามเทียปะนั้นว่าก็สิออกไปทั่วประเทศแล้วว่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยบาทที่
เอาวะเนี่ย
เอาหมด
เออ
อืม
เปิดไปเห็นลูกเห็นหลานอยู่สิบ่รถเป็นตาสั่งเลยเงินบ่เคยเก็บ
อย่าบอกอะไรมันจะทกสถาน
เงินบ่เคยเก็บ
<laughs>
มันโดนชิ่ง
เออมันโดน
มัน
มันร้อนตัว
บ่ขอให้ร้านคอยบาด้านขอลูกน้องสาวมันบ่ไปตาเป็ดปอดอ่ะ
มันร้อนตัวร้อนยังกินเลยไปสองขวด
เด้อเจ๊เด้อ
มาหาตัว
ช่วงระหว่างหนึ่งสองสามสี่เนี่ย
แน่นอน
ตัวยาวสามสี่ห้า
ตัวจะอะไรหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอเค
ตัวยาวสามสี่ห้าเหลือสามสี่ห้า
ใน
คันละสิบบ่เนี่ย
แม่นจ้ะ
คันละสิบเนาะ
อืม
ไปสามสี่ห้า
หกใบ
ตัวนี้
สามสี่อ้าว
หกสี่
เปิดเจ้า
คันว่าหกห้าสองตัวเก้าก็
ห้าสามสองนี่
สามสี่ห้า
สามสามเอียวไม่เหลือเอียว
เอี่ยวสองเอี่ยว
ตามมา
โอ้โห
พอกินบ้างนะครับ นานๆที
ปาทิโท
เต็งตัง
อยู่ก้นเบิดเลย
เต็งตังกับตำเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ห้าหมื่น
สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขายออกมาแน่เนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งต่ำไป
เอาไปเต็มมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่ำเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบต่ำเอียว
เย็นเอ๋ลงหูปุ่นน่ะ
ห้า
แต่เจ้าเคยไปเบิดแล้ว
คอยว่าหากับสี่มันมาสองเอียวเลย
คอยว่า
แล้วเขาจะเต็งหา
คนเบิดวิธีสิไปเลยยังวะ
สไลด์โค้งค่ะกันได้ต้องขยธรรมดากันเพราะลงถึงยากเกิน
เขาบอกว่าจีขยาวกูเวียนหัวสิตายอ้วกแตกอ้วกแตกเปิดออกมาย่างได้ใจกูสิขาดกูดูดซอยเจ๊ว่าซะ
เต็งหาสอง
เต็งยังหัวมันเดี๋ยวออกยังเจ๊เจ๊ได้ลูกเฮงเฮงได้ลูก
อืม
เต็งหกมาเนี่ยเต็งหกขึ้นเต็งห้าเต็งสี่ก็ขึ้นเต็งห้าหกสามเนาะ
จ้าหกใบ
สามเอียว
ขึ้นตัวนี้แล้ว
สี่ใบ
สี่ใบ
จิ๊บจุ๊บปุ่นน่ะเบิ่งกำลังขึ้นตึ๊ดตึ๊ดขึ้นขนาด
ต่ำสองสามสี่ห้าบ่
อืม แม่นจิบใบ
โอ้อันตรายสามสี่ห้า
ไม่มีอันตรายหรอก
อ่ะเปิดเลย
มันมีแต่หกหกกับสอง
เอา
นั่น
หกห้าสอง
เต็งห้าโอ้ยสะพายเอาซะตัวนี้
ได้แต่เต็งหก
ห้าสองถึก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันไกลกันนะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่ห้าเปอร์เซ็นต์มาใส่หาสามสองสินะ
สามสี่ห้า
ไกลกันเลยบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าสอง
สี่ก็บ่ขึ้นมาจากตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบ
สี่หมื่นเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งหกไป
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่นโอเค
เรียงแต่ข้างซ้ายหดข้างขวาข้างขวาหดข้างซ้ายป้าคือเก่า มาเสียอยู่
เออ
อีกแล้วบ่เจ๊
นี่แหละ เสียใจแต่โมโห
เอาอยู่บ่
อ้าว เอาบุตรในตู้มากินซอยกันอยู่
หืม
มันสิว่าอายุงาน บุตรบ่ได้กินน้ำเอา
บุญ
เต็งบ่มามันบาน บุญสีแดงสีเขียวจะเป็นหยัง
น้ำแดงน้ำเขียวอันนี้ น้ำอีลากิน
โอ้ยบ่กิน
มันกินอยู่เหรอเมื่อวานเห็นมันกินอยู่ หน่อยก่อนนะนี่สิ
หกสาม
คาเขียวปื้อๆตำแห้งเลย
หกสามบ่เอาหรอกเอาสามสอง สามสองกับห้าสาม อย่างละหกใบเด้อ ห้าสี่
สามใบ
สามใบ ไป เปิด
เว้อ
เอ้ยสี่สามเอี่ยว
ฉันมากนะ
เดี๋ยวแต่เต็งสิก็รอโอ้ยเบ่งเลย
เอาไป
สี่สามเอียว โอ้ยจีคือหมานแท้
โอ้ยข่อยก็กินแน่
ข่อยเห็น
จะเอาของข่อยไป
เขาเจ้าเต็งหก ที่เราไปว่าจะเต็งเอียวเนี่ย ไปลงหกเอียวเลยไปมาข่อยเห็นเพิ่นลงหกสี่หกสูงข่อยก็เลยใส่เต็งหกแล้วเลย
เจ้า ไปเป็นหลายแสนเลย นับเบิ่งจะได้จักแสนหนึ่งเงิน นับไปเบิ่งเลย
บ่ทันนับดอกทันได้จบ
นับบ่ได้
ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ผิดเจ็ดใช่ไหม อ้าว
เย่เพิ่นหวานเนี่ยเพิ่นเพิ่นกวนเลี้ยวฮะ เอาละเรียกตาเนี่ย
ถ้าอะไรจะซื้อบอกมันจะถือ
ขยมเราเรียกว่าเนี่ยลงลงทุนหลายเด้อตาเนี่ย เต็งสองหมื่นเด้อ เต็งห้า เต็งหกขึ้นเต็งห้าให้เนี่ย เออ
ผิดผิด คิดผิดแล้ว
ไป สามสอง หกเอียวหกตำเอามาให้หน่อยหกเอียวหกตำ
เอาเอาหกเอียวนับเอา
ยังละห้าใบ
ห้าใบ
หกตาม
หกตำ
สามเอว
ห้าใบ
ยังละห้าใบละค่อยลง
สามเอียว
สามใบ
สามใบ ใส่ โอ้ใส่เนี่ย หกสาม
ห้าใบ
ห้าสามสอง
คิดผิดไป
พอแล้วปะ
เดี๋ยว สี่สามกับสี่เอียว
อย่างละหกใบ
ไปเปิด
ถ้ามันไม่สี่สี่สามก็หกสี่สามนี่แหละ ดูสิ
ห้าสามสองที่เจ้าหยาอาหยาห้าสองสองเรียบร้อยดี
ห้าสองสอง
เป็นยังไงเจ้าคอยขยมเจ้าแล้วตา
อืมตั้งเจ้า มันมีสามคนไปกิน
มีสามเจ้าก็กินกินก็กินนะจ้า นับเอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อายุบ่หาสองดอก
อืม
โอ้ห้าสองดอกก็เป็นจะดีอยู่ดอก
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สาม นับจากนี้ไปขาดทุน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยเจ้าได้จักสิว่าจังไดแล้วเนาะคันเจ้าได้อะ
เท่าไรจัง
โอ้ไม่ได้หัวเราะแล้ว
สามหมื่น
ค่อยถึกอายาปานนี้เจ้าได้ว่า
สี่หมื่น
เงินเจ้าแล้วเลย
หกหมื่นเจ็ดหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่าของเขาหมื่นหนึ่ง เอามาก่อนเนี่ย
เศร้ากะเมา
หนึ่งหมื่น
เย็นกะเมา
เจ็ดหมื่นน่ะขาดทุน นับเบิ่งแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอือเจ็ดหมื่นมานับมึงหนึ่ง
นับเบิ่งแล้วบ่เจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้เอาบุญบ่ ใช่หรือไม่
เท่าไรสามหมื่นแล้ววะ
สามหมื่น
เออถ้าสีขาวเนี่ยกิน
หืม
สีสีไม่เป็นตาแซ่บหรอก
อืม
ซีซีมันก็น้ำแดงกับน้ำเขียวซื่อ
เออ ถ้ากะทิเนี่ย
ไม่ปลาซ้อนมาด้วย
ไม่เอาใส่มือนี่แหละ
มือไผ่มือมันใช่ไหม
แม่นถูกต้อง เปลี่ยนซ่อน
ชอบนะได้ชอบเซเว่นไหม
อืม ใส่มือนี่แหละ
น่ะ
มือจับตัง
ยกแล้วก็ว่าไอ้สิ สองยกข้างข้างบนนะ ยกลงมาบนทางกระตานี่ นี่ มันจะเป็นถุงอยู่มันไปอยู่ใส่กัน
เลขแบงค์ห้าร้อยเนี่ยเจ๊ สองพัน
มีอันเดียวเลย
ดูดู
เอาเอา ให้ไปหาของนะไม่ได้ให้ไปพังของ
สามสี่
ยังอยู่บ้านเถอะเจียงอยู่บ้าน
สี่เอาลงให้แล้ว
ฮะหกใบ
สี่สาม
เกินห้าร้อยเจไม่ว่าหรอกห้าเอียวนี่ไงเออ
ไม่ว่าดอก เสียตั้งหลายแสนไม่เห็นได้ว่าอะไร
เป็นโหลด
มันเป็นถุงจะบัดไหลมองได้ ต้องสอมตั้งอะไรซื้อข้าวเซเว่นกินตัวนี้
อืม
ข้าวเจ้า
เต็งหกซื่อๆ
ปิดตรงไหน
สิบ
เต็งหกเจ้าจื้อบ่ได้ตีนออกสี่สามเอียว
เต็งหกสองหมื่นเลยให้เจ้ายักษ์
เออเอามาโหลด
อะไรมันจะออกหกหก
หกหกหก
อ่ะมา เต็งหกมาเต็งต่ำหกสูง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกันให้ ใส่หกเอียว
เบิด
ห้าสี่
อ้าวมันก็เป็นตัวดอกเด็กดอกเด็ก
จาก
เอียวเดียวเต็งห้ามาเต็งห้ามา
มันเป็นตัวแมวอ่ะ
เป็นตัวเป็ด
เป็ด
เอาเลย
แมวเหรอ มันที่มีแมวนะ
ตัวแมวเหรอตัวแมว
หกมาแล้ว
เอียว
เดียว
โอ้ยตัวนึง
โอ้
เป็นได้เป็นได้
ย
หกเดียว
เป็นได้หกกับเอียวเรียบร้อยดี
ก็ได้อยู่เตียงหกสองหมื่น
เอาเงินก็เอาไปเลย
ก็ได้ด้วยนี่
ในกำไรหมื่นเดียว
โอ้ยออกไปสีก็บ่ได้เงิน
ขอบใจนะที่ลงทุนหกสูงให้
อืมไม่เป็นไร
ให้ได้ลงหกเอียว
ให้หนึ่งพันบาท
โอเคจัดไปเอาไปเลย
<laughs> บอดีเอาไปเลย
หนึ่งพัน
ได้เต็งอยู่สองหมื่นอยู่บ่เป็นหยัง
ไอ้ตัวไหนนี่บอกของเจ้า
แม่นจ้ะ
ถ้าใครกดเต็งเอียวซะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนาะได้ต้องสองดอก
ได้ดอกอะ
แปดเก้าสิบ
ได้ดอก
แล้วของเต็งอยู่แล้วได้เอียวอ่ะ
เด็กต่ำ
เต็งต่ำ
สิบใบ
มา
ได้คืบจะเอาศอกนะเราเนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
<laughs> มักเอียวเนาะ
อืม
แปดเก้าสิบ
นี่ดิ
สองหมื่นด้วยกันเต็ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไปเต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เริ่มห้าเอียวออกหกแล้ว
มันเป็นกะทิวะเต
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ตามเอียวบ่
ตามเอีย
เอาให้มันยังเป็นกาแฟได้ล่ะยังอยู่ในตู้ยังไม่หมดทั้งหมดเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น สามหมื่นเจ็ดหมื่น
หนึ่งสอง เจ็ดหมื่นเจ็ด
แม่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่
สอง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ครบตัวนี้ อีกสามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบรับคนมานับเงินบ่หนึ่งสองสามสี่
ครบแล้วสามหมื่นเลย
ครบแล้วเนี่ยเออจะนับไปไหนอีก
ไปหาจากคนมาเฟฟสี่นับเงินบ่เมื่อย เสียมาค่าจ้างก็ไม่ต้องรับ
สิเหลือเงินให้เขานับบ่ล่ะ
ท่านได้จังว่าค่าจ้างก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องจ่ายทำเสีย
ห่วย
ไหลคอยเอา
นับเองรถเกียร์ก็สิว่าให้เนาะ
<laughs>
อืม
อันใดก็ได้ได้
ก็ต้องมีทิปทุกตาตัวก็เจ้านับให้
อันใดก็ได้ได้
ก็สินับก็สิเอาแต่ตอนได้เขาก็บ่แล้วแล้วเจ้าเสียเบิดได้จังได๋
แล้วมันก็พากันกินแต่เขานะ
อืม
อืม ตานี่
มีไหวในห้องดันอะ
เอาอยู่บ่
เอาไว้ละ
เอาอยู่บ่ ตัวหาสอง
เอาเลย
ติงหาหรือติงสองดีวะ
กัก
โย่โอเคกลางหาสอง สามนั่นน่ะ คันหามันมาเม็ดเดียวนะมันต้องออกสองต่ำ ตานี่
อืม
ขายหกเลย ติงหาดีกว่า อ่ะหกสี่หกห้าหกสูง
สี่ห้าหก
แล้วก็สี่ห้าหก
สิบสิบห้าห้า
เอามาต้นยาวห้าสามสองนะ
เนื้อ
ถ้าเหลือห้าสามสองมาอยู่ต่ำสอง
เหลือสิบใบนั่นแหละ
โอเค
อ่ะ เหลือสิบใบมาอยู่หาสาม <coughs> มาอยู่ต่ำสอง
ไป
เปิด ห้า ห้าอย่าโอ้
น่ะมาสองเมตรอีดี หารมาสองเมตรอีดีเห็นบ่
บ่มาเม็ดเดียวจักเทื่อติ
เนี่ยสองดอกสองดอกจะเอาไป สองหมื่นสองหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กับห้าห้า
หนึ่งสอง
สี่หมื่น
สอง
พอวัน
โอ้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เหลือพุ่นน่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ย ก็ยังดี
โอ้
ได้อยู่หมื่นหนึ่ง
ออกสิบเอ็ดไฮโลบ่เหลือจักสิว่าจังไดเลย
ไม่
มวยเต็งถึกเนาะ
มันน่าซองดอกเต่งถือมันเสียคือเก่าล่ะ
เออ ฉันยังเสียเงินอยู่กับจักสิว่าจังไดหรอ เขย่าดีปานนี้ แต่ข้อยยังลงบ่ถึก แน่ออกตัวเก่าอีกเลย
ไป ตอนนั้นมันนักสายวันนี้มันนักขวาเลย
ลงหลายเด้อบัดห้าสาม
โอ้ย ตอนนั้นมันหนักซ้ายวันนี้มันหนักขวา
สิบสามเอียว
สามเอียวบ่
ตามเอียว
อ๋อได้ยินว่าสามเอียว
สิบใบพุ่นน่ะ
สีนี่นะต้องแดงต้องแดง
ได้ยินว่าสามเอียวเพิ่นว่า
แต่
ไปว่า
เป็นไง
กี้เราก็ยังได้ยินว่าสาม
สี่สาม ไม่หนูพูดว่าสี่สามเอียวหนูว่าอย่างงี้
เออ ไม่ได้ยินแค่สามเอียวไม่ได้ยินว่าสี่นะสามเอียวผมก็เลยว่าจะเอาใส่สามเอียวให้
สิบใบพุ่นนั่น
เออก็สิบใบนั่นละ
มันอยากได้เดี๋ยวสีมันจมสนาม
นี่เราชิม ก็นำเพียวกับนำแดงค่ะกัก
จับเจมหอยอยู่สนาม
ห้า
อันนี้ของพี่เหรอ
ใช่
เอาไปให้เจ๊ชิม
มันอยากมาหอย
หก มาให้ในหกสี่หกกับหกหายยังละไทย
หก
ยังละหกใบวะ
จ้ะ
อยู่ต่ำสองเลย ต่ำสอง ยังอยู่ต่ำสาม
อืมน้องให้สองใบสามเอียว ให้เจ้ายักษ์
อยู่ต่ำสามเลย เอาเปิด
ไปดู
มันจะออกยังวะไทย
หกหกนี่นะ หกสามสอง
นั่น
เรียบร้อยต่ำสาม
ตายเป็นไปได้
บังได้นี่
เป็นไปได้
ปวงสอดเลย
ค่อยว่าว่าค่อยมาหากับสาม
พี่สามเอียววะเตแต่ตามเอียวไปสามตา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง ข้อยังสัว
แม่น
ก็ยังสวย
บังบัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บังเอาทุนขึ้น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่
ห้าหก
ห้าหก
เอ
โอเคไปได้ นั่น